รู้ไหมว่า Nissan Kicks ใครก็ขับได้ และเชื่อไหมคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างไก่อย่างเงี้ยก็ขับได้แล้วเหมาะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เซลล์ไก่จะพาไปทดลองขับ Nissan Kicks กันดูนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ ตอนนี้ไก่ก็นั่งอยู่ที่ตำแหน่งคนขับเรียบร้อยแล้วนะคะโหยคือเบาะมันนั่งสบายมากๆเลยอะค่ะ เบาะมีขนาดใหญ่โอบกระชับลำตัว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีความยาวรับกับหัวเข่าทำให้เวลาเรานั่ง เราไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็เบาะนั่งสบายมากๆค่ะ แล้วพอมาดูที่พวงมาลัยก็สามารถปรับระดับได้ 4 แบบด้วยกันก็คือขึ้นลงแล้วก็เข้าออกตามสรีระของแต่ละคนเลยนะคะ แต่ถ้าตำแหน่งนี้ไก่ขับแล้วรู้สึกโอเคมากๆเลยค่ะ ข้างในกว้างขวางแล้วก็พื้นที่เหนือศีรษะเหลือเยอะมาก นั่งสบายรู้สึกไม่อึดอัดเลยค่ะ ข้างหลังก็กว้างนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ Nissan Kicks จะเป็นรถ e-POWER ค่ะ โดยขับเคลื่อนโดยมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ รถรุ่นนี้ดีมากๆเลยค่ะ ให้ความเงียบแรงและก็ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ อย่างตอนนี้ที่กำลังขับอยู่นะคะ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยค่ะ เงียบมากๆเลย ได้ยินแต่เสียงแอร์เท่านั้นค่ะ เพราะตอนนี้แดดร้อนมาก เนี่ยค่ะ ตอนนี้จังหวะการเข้าโค้งนะคะ คือนิ่งมากๆเลยค่ะ ช่วงล่างนี่เกาะถนนสุดๆเลย เดี๋ยวไก่จะลองอัตราเร่งนะคะ รุ่นนี้อัตราเร่งแซงดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับขี่นะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เลย เครื่องยนต์จะมีหน้าที่แค่ ปั่นเป็นกระแสไฟนะคะ เพื่อส่งให้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนค่ะ ฉะนั้นรุ่นนี้จะได้ feel การขับ feel เดียวกับการขับรถไฟฟ้าเลย รถไฟฟ้าหรือ Kicks e-POWER เนี่ยเราใช้ มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน ฉะนั้นเวลาเรามีการเร่งแซงอะค่ะ ถ้าเราพร้อมกดคันเร่งแรงบิดก็พร้อมมาค่ะ รุ่นนี้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 280 นิวตันเมตรนะคะ ให้กำลังความแรงที่ เร้าใจค่ะ รับรองว่าลูกค้าสายขับซิ่งขับมุดนี่สนุกและถูกใจแน่ๆแน่ๆค่ะ ข้างล่างนุ่มนวลมากๆเลยนะคะ เกาะถนนค่ะ ให้วิสัยทัศน์ชัดเจนด้วยค่ะ กระจกบานหน้ามีขนาดใหญ่ แล้วก็เสาเก๋งของนิสสันตรงจุดนี้ค่ะ จะมีขนาดเล็กนะคะ ไม่บดบังทัศนวิสัยใดๆเลย รู้สึกเลยว่ารถคันนี้นี่ตอบโจทย์มากเลยค่ะ อัตราการกินน้ำมันของ Nissan Kicks นะคะ ถ้าขับในเมืองอะค่ะ จะเฉลี่ย อยู่ที่ประมาณ 26.3 กิโลต่อลิตรค่ะ แต่ถ้าออกต่างจังหวัดจะอยู่ประมาณ 23 กิโลต่อลิตรค่ะ เนื่องจากว่าขับในเมืองหรือพื้นที่ที่รถติดๆอะค่ะจะประหยัดกว่า เพราะว่ารุ่นนี้จะมีการชาร์จไฟ ได้ 2 แบบนะคะ โดยการที่เครื่องยนต์ติดเพื่อดึงน้ำมันไปปั่นเป็นกระแสไฟส่งให้มอเตอร์ไฟฟ้า และถ้ากรณีที่เรามีการเบรกหรือชะลอความเร็ว เกิดแรงหน่วงก็จะมีการชาร์จไฟ อัตโนมัติไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ค่ะ ฉะนั้นเวลาเราขับในเมืองอะค่ะ บรรยากาศคือรถติดมากกว่าใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็จะมีการสร้างกระแสไฟได้เยอะกว่าออกต่างจังหวัดนั่นเองค่ะ รับรองค่ะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันแน่นอน โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องการหาสถานีจอดชาร์จนะคะ ไม่ต้องใช้เวลานานค่ะ เราเติมน้ำมันแค่ 2 นาทีก็ไปต่อได้เลยค่ะ ห้องเก็บสัมภาระของ Nissan Kicks นะคะ มีความกว้างมากๆค่ะ คุณลูกค้าสามารถใส่กระเป๋าเดินทาง ใส่ถุงกอล์ฟได้เลย นะคะ รถรุ่นนี้มองจากภายนอกอาจจะดูไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป แต่รับรองได้ว่าพอเราเข้ามานั่งในห้องโดยสาร ลูกค้าเข้ามานั่งแล้วไม่อึดอัดไม่แคบ พื้นที่เหนือศีรษะเหลือเยอะค่ะ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังก็กว้างค่ะ ต่อให้ปรับเบาะสุดคนขายาว แค่ไหนอย่างไก่เนี่ยสูง 170 ถ้าเราปรับเบาะสุดเนี่ยคนนั่งด้านหลังก็ไม่ติดขาค่ะ ยังไงลองมาสัมผัสดูนะคะ รับรองค่ะว่าไม่แคบแน่นอนค่ะ ไม่อึดอัดด้วยค่ะ โอ้กว้างมากๆเลย รุ่นท็อปนะคะ รุ่น Nissan Kicks VL อะค่ะ เรามี Wireless Charger ด้วยนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าวางโทรศัพท์ลงไป ไม่ว่าจะเป็นAndroid หรือ iOS แค่วางค่ะ รถก็จะชาร์จไฟให้คุณเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Kicks รุ่นนี้ VL ตัวท็อปเนี่ยมีระบบความปลอดภัยอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกเลยรุ่นนี้เรามีเตือนออกนอกเลนนะคะ ถ้าคุณลูกค้าขับที่ความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป โดยที่เราไม่ได้ตกไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใดๆเลยนะคะ แล้วมีการเปลี่ยนเลนนะคะ รถก็จะมีการเตือน โดยที่มีการเตือนด้วยเสียงเบาๆ แล้วก็มีพวงมาลัยสั่นเล็กน้อย เพื่อให้คนขับเนี่ย รู้ว่าตอนนี้ขณะนี้คุณกำลังออกนอกเลนอยู่นะคะ มีเตือนจุดอับสายตาค่ะ ในมุมบางมุมที่เรามองไม่เห็นว่ามีรถหรือมอเตอร์ไซค์มา จะมีไฟสีส้มตัวนี้ค่ะ โชว์ด้านขวาและด้านซ้าย ให้กับคนขับจะเห็นนะคะว่ามีรถกำลังมาในมุมอับสายตาค่ะ และก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือกล้องตัดภาพอัจฉริยะนั่นเอง ตอนนี้ถ้ามีคนนั่งอยู่เราจะต้องเห็นศีรษะคนนั่งหลังแน่ๆ ถ้าเราไม่มีรุ่นนี้เราอาจจะต้องให้คนโดยสารด้านหลังเนี่ยแหวกเพื่อให้เราเห็นถนนใช่ไหมคะ รุ่นนี้ไม่ต้องค่ะ เพียงแค่ดันแกนนี้ค่ะ นี่เราก็จะเห็นตัดภาพอัจฉริยะไปที่กล้องด้านหลังเลยเนี่ยค่ะ ก็จะไปเห็นเลนส์ด้านหลังเลยนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ ทำให้คนขับขี่เนี่ยเห็นทัศนวิสัยด้านหลังชัดเจนมากๆเลย ไม่ว่าจะบรรทุก มีของสัมภาระเยอะแค่ไหนหรือมีคนนั่ง เราก็จะไม่เห็นศีรษะคนไม่เห็นของด้านหลังแล้วนะคะ เย้ดีมากๆเลย ต่อไปนะคะ รุ่นนี้เป็น Adaptive Cruise Control ด้วยค่ะ เราสามารถมี Cruise Control แล้วก็ตั้ง Adaptive มีเซ็นเซอร์สามารถตรวจจับความเร็วรถคันหน้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟสูงออโต้เราสามารถตั้งไฟสูงออโต้ได้ค่ะ กรณีที่เวลาเราออกต่างจังหวัดหรือพื้นที่ที่มืดๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คุณผู้หญิงขับได้แน่นอน เพราะขณะที่เราแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไปแยงตารถที่มาฝั่งตรงข้ามนะคะ เนื่องจากระบบรุ่นนี้ ถ้ามีรถสวนมาไฟจะดับลงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารถสวนไปแล้วอะค่ะ ไฟก็จะติดขึ้น อันนี้คือไฟสูงออโต้นั่นเองค่ะ อำนวยความสะดวกให้มากๆเลย อันนี้เรากำลังลองโหมดสปอร์ตนะคะ อันนี้ค่ะ มีเตือนจุดอับสายตา มีไฟสีส้มโชว์ แสดงว่าด้านขวาเรากำลังมีรถ ขึ้นมาแล้ว ถ้าเราขับที่ความเร็ว 70 ไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เข้าโหมดเตือนออกนอกเลนแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนเลนโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดี๋ยวเขาจะเตือนนะคะ เดี๋ยวไก่จะลองทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะออกเลนซ้าย โดยที่ไม่ตกไฟเลี้ยวนะคะ แบบนี้ค่ะ เขาจะมีเสียงเตือนเล็กน้อย แล้วพวงมาลัยมีการสั่นเบาๆค่ะ ไม่หนวกหูหรือไม่น่ารำคาญใดๆเลย แต่ว่าคนขับ จะได้ยินแล้วก็จะรู้สึกค่ะ เผื่อบางคนแบบง่วงนอนหรือหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยจะได้รู้สึกตัวนะคะ อันนี้เป็นระบบความปลอดภัยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขับขึ้นสะพานนะคะ อยากลองช่วงโค้งลองช่วงโค้งให้ดูค่ะว่าเนี่ยค่ะ ไม่มีหลุดโค้งนะคะ ตอนนี้กำลังเหยียบคันเร่งส่งขึ้นไปนะคะ แบบเราไม่ต้องเบรกเลยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ มันเกาะมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวหลุดโค้งค่ะ แต่อันนี้ทำความเร็วได้ไม่ค่อยเต็มที่ค่ะ เพราะว่าวันนี้รถค่อนข้างเยอะค่ะ ถอยหลังนะคะ นี่ค่ะทำให้การถอยหลังของเรานี่ ไม่มีความยากอีกต่อไปแล้วค่ะ เนื่องจากเรามีกล้อง มองหลัง เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะเตือนด้วยเสียงแบบนี้นะคะ ถ้าเราใกล้ที่จะต้องจอดแล้วเนี่ยค่ะ อย่างนี้เราก็คือจอดแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีเสียงเตือนแล้วเนี่ยค่ะ โหมันดีมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องหันให้ปวดคอเลยนะคะตอนนี้ <laughs> เยี่ยมค่ะ อันนี้ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้ไก่ก็ขับรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกลับมา present ให้ดูค่ะว่า แล้วทั้งหมดในภาพรวมของการไปทดลองขับวันนี้มันดียังไง ต้องขอบอกเลยว่าถ้า 10 คะแนนเต็มเนี่ยให้ไปเลย 15 คะแนนค่ะ เพราะรถรุ่นนี้ดีมากๆ เงียบแรงประหยัดน้ำมันแบบ feel รถไฟฟ้า โดยที่เราไม่ต้องจอดชาร์จ ไม่เสียเวลาชีวิต เพียงแค่เราเติมน้ำมันแค่ 1-2 นาทีเท่านั้นเอง แล้วเราก็ไปต่อได้เลย เห็นไหมคะว่าใช้ชีวิตกับ Nissan Kicks เนี่ยมันไม่ยุ่งยากเลยมันสบายๆ แล้วก็ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่จริงๆค่ะ ภายในห้องโดยสารกว้างอย่างที่ตะกี้พาไปลองนั่งนะคะ กว้างเบาะนั่งสบาย ศีรษะไม่ติดแล้วก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลย ถึงแม้ว่าเราจะดูว่ารถภายนอกดูแล้วไม่ใหญ่ แต่นั่นหมายถึงว่าข้างในกว้างใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่อึดอัดค่ะ หาที่จอดรถง่าย พร้อมกับ Nissan Kicks อาจจะมีระบบความปลอดภัยที่แบบครบครัน อย่างที่ตะกี้อธิบายไปนะคะนิสสันเล็งเห็นความสำคัญของความปลอดภัยของคนขับและผู้โดยสารที่อยู่ใน Nissan Kicks นะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าลูกค้าใช้รถรุ่นนี้มีทั้งความคุ้มค่าแล้วก็ได้รับความปลอดภัยค่ะ สุดท้ายแล้วต้องบอกเลยว่าหากลูกค้าอยากจะมาทดลองขับ Nissan Kicks นะคะ แบบอยากได้ feel สนุกสนุกแบบที่ไก่วันนี้ได้ไปลองขับอะค่ะ โทรเข้ามาแล้วก็นัดหมายที่เบอร์ 091-655-4624 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซลล์ไก่จะเป็นคนดูแล แล้วก็เดี๋ยวพาไปลองขับค่ะ ยังไงท้าให้ทุกๆคนลองเข้ามาลองนะคะ ลองเปิดใจค่ะว่า Nissan Kicks ขับแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดว่ามีรถรุ่นไหน ที่กุ๊กไก่จะพาไปทดลองขับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ